สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำการ รีวิวนะครับผมเป็นเหล็กพักเท้าหน้าแล้วก็ยางพักเท้าหน้านะครับผมยางพักเท้าหน้านี้จะเป็นของรถรุ่นเมด100เบล100เบลอาร์เมดอัลฟาแล้วก็ JR นะครับผมก็ใส่กันได้เลยนะครับนี่คู่นี้70 บาทนะครับผมเนื้องาน HM นะครับอย่างดีนะครับผม เนื้องานก็จะประมาณนี้ครับผม เมดนางพญาก็ใส่ได้นะครับผม แล้วก็เหล็กพักเท้าหน้านะครับผมเป็นของรถรุ่น Y100 เมด100 Y100 แล้วก็เบล R นะครับผม ตัวนี้220 บาทนะครับนี่ ถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อสินค้าทักมาทาง Facebook สุรชาติ ทะสาเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมนี่ครับ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ